จากทหารไปตำรวจบ้างนะครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ ค่ายเสนีรณยุทธ์ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูร้อนส่งผลให้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศร้อน และเผชิญกับสถานการณ์ภัยแล้ง กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดจัดกำลังพลและรถบรรทุกน้ำออกให้ความช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างทันท่วงทีและเหมาะสมเพียงพอ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในเบื้องต้น ภายใต้การบัญชาการของพลตำรวจโทยงเกียรติมนปราณีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และเมื่อวันที่สองและสามพฤษภาคมที่ผ่านมากองกำกับการตระเวนตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ภายใต้การบริหารงานของว่าที่พันตำรวจเอกกรชัยเสือผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สั่งการมอบหมายให้พันตำรวจโทบุญเลิศวิเศษชาติรองผู้กำกับพร้อมด้วยจิตอาสาของหน่วยดำเนินกิจกรรมมอบน้ำดื่มพร้อมนำรถน้ำออกแจกจ่ายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในชุมชนบ้านโกยและชุมชนบ้านถ่อนน้อยตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานและส่วนราชการในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ ได้